คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด ห้องปิดตาย THE CLOSE ROOM โรงพยาบาล Ward โฟร์ ความลับอีกมากมายที่รอให้ผู้คนได้ค้นหาความจริง เรื่องบางเรื่องเราต้องการปิดมันไว้ให้เป็นความลับ แต่บางเรื่องเราก็ไม่ต้องการให้มันเป็นความลับ แต่เพราะเราไม่รู้ก็เลยกลายเป็นความลับยังไงล่ะ มาโกโตะ ทำไมนายไม่บอกเรื่องนี้กับฉันวะ หมอเคจิเอ่ยขึ้นอย่างฉุนเฉียว เมื่อรู้เรื่องราวทุกอย่างของหมอมาโกโตะเพื่อรักของตัวเอง เรื่องสำคัญแบบนี้ทำไมเขาถึงไม่รู้ฉฉันขอโทษ แค่เห็นนายทุกข์ใจเรื่องรันโกะฉันเองก็คิดว่ามันมากพออยู่แล้วนี่ ทุกข์ใจเรื่องฉันเนี่ยนะ เขาจะมาทุกข์ใจเรื่องฉันทำไมกัน อย่าเอาแต่ใจสิรันโกะ ตอนนี้เราต้องช่วยหาอิโตมิคุงก่อนนะ หมอเคจิเอ่ยขึ้นดุหมอรันโกะ ผู้มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงจนต้องนิ่ง ทำเอาทีมงานที่รู้จักหมอรันโกะถึงกับไม่เข้าใจ แต่ก็มองหน้ากันเลิ่กลั่กกันไปหมด หาหลานฉันเจอเมื่อไหร่ เรื่องจบเมื่อไหร่นายกับฉันคุยกันยาวแน่ทั้งคู่เลย หมอรันโกะเอ่ยขึ้นอย่างคาดโทษหมอทั้งสองคน ก่อนจะหันไปยังสารวัตรริวจิและนักสืบอลัน เราสามารถเช็คสัญญาณที่ส่งมาได้ไหมคะ กำลังเช็คอยู่ครับ เพราะเป็นเบอร์ที่ไม่ได้ระบุก็หายากสักหน่อย โอกาวะเอ่ยขึ้นบอก ว่าแต่ผลชันสูตรเพิ่มเติมเป็นยังไงบ้างครับ นักสืบอลันเอ่ยถาม หมอเคจิจึงเอ่ยขึ้นตอบแทน ผมกับหมอรันโกะได้ชันสูตรเพิ่มเติมเราทราบว่าคุณโยชิดะปลูกถ่ายอวัยวะไตมาก่อน ทำให้เกิดผลข้างเคียงจนเป็นสาเหตุของการเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนี้ หมอเคจิเอ่ย ใช่ ซึ่งข้อนี้คนไข้เองก็รู้มาก่อน แต่ทางเราต้องปกปิดเป็นความลับของคนไข้ หมอมาโกโตะเอ่ยขึ้นบอก แล้วเราทราบไหมครับ ว่าไตนั่นเป็นไตที่ได้มาจากไหน และเป็นของใคร สารวัตรริวจิเอ่ยถาม ที่จริงถ้าจะให้ใช้กฎหมายบังคับกับรูปแบบคดีก็ได้ แต่ทว่ามันก็จะดูไม่ให้เกียรติทางการแพทย์ไปสักหน่อย หมอมาโกโตะมองไปยังหน้าเพื่อนรักทั้งสองคน ทั้งหมอเคจิและหมอรันโกะ เพราะไม่ได้พูดความจริงกับทั้งคู่ จึงรู้สึกผิดมากๆ ก่อนจะเปิดข้อมูลการรักษา และประวัติคนไข้ขึ้นมาจากแพทย์ ชินอิยะ บายาชิ เสียงทวนชื่อเจ้าของไตทำเอาหมอมาโกโตะตาโตขึ้นมาทันที บายาชิ นามสกุลของหัวหน้าพยาบาลอายาโกะบายาชินี่ นักสืบอลันรีบดึงแพดขึ้นมาดู แล้วทบทวนชื่อซ้ำอีกครั้ง เขาจำได้แล้วว่า หลังจากหัวหน้าพยาบาลทำแผลให้สารวัตรริวจิ หลังจากพบศพคุณโยชิดะ เขาเห็นเงาดำติดตามหัวหน้าพยาบาลคนนี้นี่นา เงาดำหมายถึงความชั่วร้าย หรือต้องการความช่วยเหลือนั่นเอง ไม่เหมือนวิญญาณของพยาบาลมาซุโยะที่มาปรากฏให้เห็นด้วยรอยยิ้ม มาโกโตะ แล้วคุณอายาโกะรู้เรื่องของอิโตมิคุงไหม หมอรันโกะเอ่ยถาม หมอมาโกโตะพยักหน้า เพราะเขาต้องการความช่วยเหลือจากหัวหน้าพยาบาลคนนี้ตั้งแต่เกิดเรื่องนั้น โถย บอกคนอื่นได้แต่บอกเพื่อนสนิทตั้งแต่เด็กอย่างฉันไม่ได้เนี่ยนะ ไอ้มาโกโตะบ้าเอ้ย หมอเคจิเอ่ยหัวเราะด้วยความโกรธ อย่ามัวแต่ว่ามาโกโตะเลย เอาเวลามาหาทางช่วยหลานเรากันดีกว่า หมอรันโกะเอ่ยขึ้น หลานเราเหรอ คำนี้ทำเอาหมอเคจิหันมองอย่างตกใจ เอ๋ หลานเราเหรอ เอ่ออาสารวัตรริวจิ เอายังไงต่อดีคะ หมอรันโกะไม่รู้จะพูดอะไรต่อ มันพูดไม่ออก เพราะกำลังรู้สึกเขิน และไม่เข้าใจกับประโยคที่พูดไปอยู่ พอทั้งคู่เลยครับ เอาไว้คดีจบค่อยเคลียร์เรื่องส่วนตัวกันดีกว่า สารวัตรริวจิเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้มอ่อนๆ ระหว่างที่ในห้องกำลังสนทนาวิเคราะห์ข้อมูล และสาเหตุในรูปคดีกันอยู่นั้น เสียงมือถือของนักสืบอลันก็ดังขึ้น
มีคนโทรมา มีคนโทรมาแป๊บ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 
ขอตัวแป๊บนะครับ นักสืบอลันเอ่ยขึ้น เมื่อยกมือถือขึ้นมามองหน้าจอ สีหน้าของสารวัตรริวจิเปลี่ยนไปทันที สายตาที่มองตามหลังไปบ่งบอกว่าอยากรู้มากกว่าปลายสายคือใครกันนะ แหม คอยาวไปยีราฟแล้วครับสารวัตร โอกาวะเอ่ยแซวหัวหน้าตัวเอง จนเกือบถูกขาเสาน้ำเกลือฟาดเข้าให้ อย่าหาทำแบบนั้นสิครับ หมอเคจิที่เป็นเจ้าของคนไข้ รีบโวยวายใส่สารวัตรริวจิทันที ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะมันจะทำให้เลือดเยอะเข้าไปในสายน้ำเกลือ แล้วอากาศจะเข้าไปยังเข็มระบายน้ำเกลือ แล้วอากาศเข้าสู่กระแสเลือดเกิดอันตรายได้ หมอรันโกหันมองหมอเคจิและเอ่ยขึ้น เคจิ อากาศในกระแสเลือด ทั้งคู่มองหน้ากัน แล้วพยักหน้าเหมือนรู้กัน มาโกโตะ ล่าสุดใครมาลาวไอวีให้คนไข้ห้อง สี่สี่หนึ่งศูนย์ บ้าง หมอเคจิเอ่ยขึ้นถาม พยาบาลทาดากะ หมอมาโกโตะเอ่ยขึ้น และทุกคนก็หันมองกัน สารวัตรริวจิเข้าใจทุกอย่าง และชัดเจนว่าคนร้ายในคดีนี้มีมากกว่าหนึ่งคนแน่นอน การย้ายผู้ป่วยโคม่าต้องใช้การโยกย้าย ไม่น่าจะคนเดียวสำเร็จแน่นอน ถ้าไม่ใช่ผู้ชำนาญการ นักสืบอลันเอ่ยขึ้นเมื่อเดินเข้ามา ใครโทรมาน่ะ เสียงขืนเล็กน้อยเหมือนเชิงบังคับของสารวัตรริวจิทำเอานักสืบอลันอดขำไม่ไหว <laughs> เรื่องของผมครับ นักสืบอลันหันมองและเอ่ยขึ้นเบาๆก่อนจะหันไปยังหมอมาโกโตะและยื่นมือถือให้หมอมาโกโตะ รู้จักที่นี่ไหมครับ เมื่อหมอมาโกโตะเห็นก็หน้าถอดสีและตกใจ เขาพยักหน้าและมองไปยังทุกคน พาผมไปด้วยนะครับ นักสืบอลันเอ่ยขึ้น ผมไปด้วย นักสืบอลันทำหน้าตาดุใส่สารวัตรริวจิ แต่สารวัตรริวจิกลับทำหน้าไม่สนใจก่อนจะเอ่ยขึ้น อย่าดุผม เพราะนี่คือเรื่องของผม ทุกคนถอนหายใจเบาๆ นักสืบอลันหน้าชาทันที ก็เขาพูดคำนี้ก่อนนี่นะ จะว่าได้ยังไง งั้นคุณหมอเคจิและคุณหมอรันโกะช่วยทางนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าผมมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจะรีบแจ้งเข้ามา นักสืบอลันเอ่ยขึ้นบอก เอาเวลาที่มีตอนนี้เคลียร์กันให้จบนะ ฉันรู้ว่าทั้งสองคนรักกันอยู่ รักกันตอนที่เรายังหายใจ เพราะวันหนึ่ง ถ้าเราเสียใครไปแล้วเราจะรู้ว่าเรารักเขามากแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ หมอมาโกโตะเอ่ยบอกเพื่อนทั้งสองคน พร้อมอ้ามือขึ้นทั้งสองข้าง กอดกันหน่อยพวกเรา กอดกันเหมือนที่เราเคยกอดกันตอนสอบติดแพทย์ด้วยกันนะ เพราะมันอาจจะเป็นกอดสุดท้ายของเราก็ได้นะ ไอ้บ้านี่อย่าพูดแบบนั้นสิ ใช่ นายอย่าพูดแบบนั้นดิ ฉันยังไม่ได้เลี้ยงเบียร์นายเลยนะ ที่นายเปิดโอกาสให้ฉันได้อยู่กับเคจีสองต่อสองนะ หมอรันโกเอ่ยขึ้น มันคือความลับที่ไม่เคยเปิดเผยเลย ตลอดเวลาที่เรียนด้วยกัน ความรักของหมอเคจิและหมอรันโกไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือโชคช่วย แต่เพราะหมอมาโกโตะช่วยเพื่อนทั้งสองคนให้อยู่ด้วยกัน ใกล้ชิดกันมากกว่า สามเพื่อนรักสวมกอดกันแน่น ทำเอาทุกคนในห้องต่างยิ้มปิติกับมิตรภาพของทั้งสาม นักสืบอลันยกยิ้มก็จะหุบยิ้มทันที เมื่ออยู่ๆวิญญาณของพยาบาลมาสุโยะกลับดำทมิฬและแฝงไปด้วยความโกรธ อาจจะเพราะอิโตมิคุงหายไป แก้วตาดวงใจของเธอถูกลักพาตัวไปทำให้เธอโกรธ และเงาดำแผ่กระจายออกมามากขนาดนี้ ทำหน้าหงิกขนาดนี้ก็ดูเองแล้วกันนะครับ นักสืบอลันเอ่ยขึ้น เมื่อคนข้างๆทำหน้าหงิกงอ ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมาก็ไม่ยิ้มแย้มสักนิด สารวัตรริวจิยกมือถือขึ้นมาดูข้อความ และไล่สายตานั้นออกไปเรื่อยๆ นี่มันข้อมูลของคุมิยะสึกะโกบอกพิกัดตรวจสอบเอกสารที่คินตะรายงานเมื่อสักครู่นี่นา นี่เขากำลังเข้าใจผิดแล้วเนี่ย อ้าว คดีทุกอย่างไขกระจ่างแล้วนี่ และเรากำลังจะตามจับคนร้ายกันนี่ครับ อยู่ๆสารวัตรริวจิก็เอ่ยขึ้น เมื่ออยู่ในรถหลังจากที่นั่งเงียบกริบอยู่นาน พอเห็นข้อความจากมือถือของนักสืบอลัน ก็กลับยิ้มแก้มจะแตก สร้างความไม่เข้าใจให้กับโอกาวะเสียจริง คุณหมอครับ มีความลับอะไรอีกไหมครับที่คุณยังไม่ได้เล่าให้ผมกับทีมงานฟัง นักสืบอลันเอ่ยขึ้นถาม หมอมาโกโตะเองก็ไม่ได้อยากปกปิดอะไรแล้ว อิโตมิคุงคือแก้วตาดวงใจของเขาเพราะการที่เขาทำผิดจึงทำให้ทุกอย่างต้องเป็นแบบนี้ เอาไว้ผมเจออิโตมิคุงก่อนนะครับ และผมเองก็จะเล่าให้ฟังทุกอย่างเอง ผมเองก็เป็นคนผิดเองเพียงคนเดียวเท่านั้นคนเรามีความลับมากมายที่ไม่สามารถบอกใครได้ แต่ถ้าเรายังเก็บไว้แล้วก็ตายไปกับมัน ผมคิดว่ามันไม่แฟร์สำหรับคนที่เขาเป็นห่วงคุณนะครับ นักสืบอลันเอ่ยสายตาชำเลืองมองไปยังคนข้างๆ ความลับของหญิงสาวชุดเดรสสีขาวดวงตาสวยผมยาวคนนั้นเป็นใครกันนะคุณคือคนรักของสารวัตรใช่ไหมครับ บ้านหลังขนาดย่อมกลางหมู่บ้านร้างนอกเมืองโตเกียวซึ่งเคยเป็นหมู่บ้านจัดสรรมาก่อน แต่เนื่องมาจากโครงการได้ยกเลิกไปแล้วหมอมาโกโตะมองไปรอบๆสถานที่แห่งนี้เคยเป็นสถานที่ที่เขาเคยตกลงกับใครเอาไว้ รุ่นพี่ครับ เสียงเอ่ยเชิงกระซิบเรียกนักสืบอลัน คูมิยะคุง นักสืบอลันเอ่ยขึ้น คูมิยะมองไปยังหมอมาโกโตะที่จ้องมาทางเขาเช่นกันสารวัตรมาด้วยล่ะครับ คินตะเอ่ยด้วยความเป็นห่วง อย่าพูดมากเลยสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง แล้วนี่มาเจอกันได้ยังไงเนี่ยสารวัตรริวจิเอ่ยถามคินตะ พอดีนักสืบอลันให้ผมตามหัวหน้าพยาบาลอายาโกะบายาชิและรายงานว่าเธอทำอะไรบ้าง และก็เจอกับคุณนักสืบคูมิยะที่ตามคุณหมอมาโกโตะ คินตะเอ่ยค้างไว้ลืมสนิทว่าหมอมาโกโตะก็อยู่ด้วย ไม่เป็นไรครับ ผมทราบแล้วว่ามีคนติดตามผมทุกฝีก้าว หมอมาโกโตะเอ่ยพร้อมมองไปยังคูมิยะที่หลบสายตาไปทางอื่นแทน แล้วนี่เป็นยังไงบ้าง สารวัตรริวจิเอ่ยถามและมองไปยังบ้านหลังนั้นก่อนจะหันไปยังหมอมาโกโตะ ผมว่าคุณหมอควรโทรหาใครสักคนที่คุณหมอรู้ดีว่าเขาเป็นคนพาลูกคุณไปนักสืบอารันเอ่ยขึ้นและหันไปยังโอกาวะให้บอกข้อมูลบางอย่าง เราแกะรหัสข้อความที่ส่งมาให้คุณหมอแล้วครับ มาจากมือถือที่ไม่ได้ลงทะเบียนการใช้และก็ทราบว่าคนที่ใช้เบอร์นี้คือคุณพยาบาลทาดากะครับ หมอมาโกโตะถอนหายใจออกมาแต่ก็ต้องพากันหลบเพราะตอนนี้รถเก๋งคันหนึ่งกำลังวิ่งเข้าไปในบ้าน ทาดากะ เสียงหมอมาโกโตะเอ่ยขึ้นเมื่อเห็นว่าใครที่เดินลงมาจากรถความผิดพลาดครั้งเดียวมันคือสิ่งที่ทำร้ายเขาทั้งชีวิตจริงๆ ผมว่าเราแยกย้ายกันไปตามจุดต่างๆดีไหมครับ ล้อมหน้าบ้านและหลังบ้านระหว่างรอหมายและทีมจับผู้กำกับรูกะด้วย สารวัตรริวกะเอ่ยขึ้น ดีนะครับ คินตะกับโอกาวะอ้อมไปด้านหลังนะคุณหมอไปกับผมส่วนคุมิยะไปกับสารวัตร ยังไม่ทันจะเอ่ยต่อสารวัตรริวจิจึงเอ่ยท้วงจะได้ยังไงกันเล่าก็ผมเจ็บอยู่นะ คุณต้องดูแลผมสิ นักสืบอลันทำหน้าดุใส่สารวัตรริวจิก่อนที่หมอมาโกโตะจะเอ่ยขึ้น ผมไปกับคุณนักสืบสมัครเล่นก็ได้นะครับ ยังไงเขาก็ตามติดชีวิตผมมาตั้งหลายวันแล้วนี่ หมอมาโกโตะเอ่ยพร้อมหันสายตาไปยังคูมิยะ หลายวันอะไรกันครับ ผมเพิ่งให้ตามคุณเมื่อวานเองนะ หรือคูมิคุง นักสืบอารันเอ่ยขึ้น สารวัตรริวจิจึงเอ่ยตัดบท ผมว่านะไปด้วยกันทั้งหมดเนี่ยแหละครับ ตัดปัญหาไปเลย ในบ้านร้างแห่งนี้ ในบ้านมีเตียงนอน ที่ตอนนี้มีเด็กชายวัยสี่ขวบนอนอยู่ ส่วนอีกมุมหนึ่งของห้อง มีผู้หญิงวัยสามสิบกว่าสวมชุดพยาบาลนั่งอยู่ด้วยสีหน้าที่หวาดกลัว จะกลัวอะไรกันนักหนาคะคุณหัวหน้าพยาบาล น้ำเสียงที่ดูไม่ได้กลัวอะไรเลย เอ่ยขึ้น พร้อมอาหารและน้ำ เดินเข้ามาพร้อมเวชภัณฑ์ต่างๆ ทำไมเธอทำแบบนี้ ฉันไม่เข้าใจเลย เธอกับมาสุโยะเป็นเพื่อนสนิทกันนี่ ทำไมเธอถึงกล้าหักหลังฉันแบบนี้ เสียงเอ่ยถามเมื่อรู้ว่าทานากะแอบชอบหมอมาโกโตะ และเธอก็แกล้งมอมเหล้าหมอมาโกโตะเมื่อช่วงงานเลี้ยงของโรงพยาบาล ทานากะแอบถ่ายคลิปของตัวเองส่งให้มาสุโยะ แต้มว่ามาสุโยะรักหมอมาโกโตะมาก และหมอมาโกโตะเองก็เล่าเรื่องจริงให้เธอฟังว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆ มาสุโยะจึงใช้โอกาสและอยู่ด้วยกันโดยที่ทานากะเองกลับถูกหมอมาโกโตะเมิน ฉันรักมาสุโยะนะคะหัวหน้า แต่ถ้ามาสุโยะไม่ได้เป็นอะไรกับหมอมาโกโตะ ฉันเองคงไม่ทำอะไรเพื่อของฉันหรอก ความรักมันทำให้เด็กแสนน่ารักอย่างเธอเป็นคนเลวได้ขนาดนี้เลยเหรอ ใช่สิคะ ก็เหมือนหัวหน้ายังไงคะ เมื่อรู้ว่าคุณโจชิดะคือคนที่ซื้อไตจากสามีคุณ ทางทางที่ไตของคุณโจชิดะน่าจะเป็นของสามีคุณหัวหน้าแทน เงินของคุณโจชิดะหนากว่าไงคะทำให้เขาถึงซื้อชีวิตของคุณสามีหัวหน้าไปได้ และหัวหน้าก็ทำทุกอย่างเพื่อให้เขาตายไวที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่มีไขมันสูง คาร์โบไฮเดรตสูงให้เขากินน่ะ เราน่าจะเลวพอๆกันนะคะคุณหัวหน้า นี่เธอ หัวหน้าพยาบาลอายาโกะพูดไม่ออกจริงๆ มันคือเรื่องจริง เรื่องราวการตายของคุณโยชิดะก็มาจากเธอเอง ด้วยความแค้นที่มีอยู่ในใจ ไม่ใช่เพราะฉันรู้เรื่องหรอกค่ะ ว่าหัวหน้าต้องการฆ่าคุณโยชิดะทำให้เราสองคนต้องกลายมาร่วมมือกัน คุณหัวหน้าช่วยให้ฉันได้เข้ามาอยู่ในตึกนี้ และก็มีกุญแจเข้าชั้นสามได้ และฉันก็เป็นคนช่วยอัดอากาศเข้าไปในกระแสเลือดทางน้ำเกลือ จนคุณโยชิดะเกิดอาการเบลอ และหัวหน้าก็พาเข้าไปแขวนที่ประตูหนีไฟ และค่อยๆให้ฉันกระแทกประตูจากด้านใน ทำให้คุณโยชิดะที่ถูกรัดคอ ค่อยๆตายอย่างทรมานและความหวาดกลัว คำพูดของคุณทานากะทำเอาหมอมังโกโตะอึ้งไปเลย และไม่เท่ากับสารวัตรริวจิและนักสืบอลันที่รู้สึกว่าเขาถูกลูบคมมาก คืนนั้นเขาทั้งคู่อยู่ชั้นนั้นแท้ๆ ทำไมเขาถึงไม่เอะใจเอาเสียเลยนะ แผนนี้เป็นของเธอไม่ใช่หรือไง หัวหน้าพยาบาลอายาโกะเอ่ยขึ้นด้วยความโกรธ แต่คุณหัวหน้าก็ต้องการให้เขาตายจริงๆไม่ใช่เหรอคะ เราสองคนลงเรือลำเดียวกันแล้วนะคะ หัวหน้า จะมาปลดแหกตอนนี้ไม่ทันหรอกนะคะ ฉันไม่ได้ปอดแหกแต่ฉันไม่อยากให้เธอพาอิโตมิคุงมาสถานที่แบบนี้ ยังไงเด็กก็ไม่รู้เรื่องด้วยทำไมเธอถึงพาเขามาที่นี่ก็เพราะอิโตมิคุงคือลูกของหมอมาโกโตะคนที่ฉันรักยังไงคะ ฉันส่งข้อความให้คุณหมอเหมือนว่าลูกของเขาถูกลักพาตัวมา และพรุ่งนี้ฉันจะแกล้งตามหาอิโตมิคุงด้วยตัวเองและแกล้งทำมาเจอแล้วคุณหมอก็จะประทับใจฉันและก็รักฉันยังไงล่ะ เฮ้ย คิดอย่างนั้นเหรอหมอมาโกโตะไม่ใช่คนโง่หรอกนะ โง่ไม่โง่ไม่รู้หรอกค่ะ แต่ถ้าที่รู้ก็โง่มันนอนกับฉัน แล้วก็ให้ฉันถ่ายคลิปแล้วก็ส่งให้มาซุโยะถึงสองครั้งเลยนะ แต่ว่าครั้งที่สองฉันเองก็เป็นคนบอกมาซุโยะต่อเองนะ และที่เธอตกบันไดไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุนะคะ ฉันเองนี่แหละ ที่ผลักเธอตกลงไปเอง เพราะมาซุโยะไม่สนใจคลิปนั้น เธอบอกหมอมาโกโตะยังไงก็รักเธอไม่ใช่ฉัน แววตาแสนน่ากลัวไม่สมกับที่อยู่บนใบหน้าแสนหวานของพยาบาลทานากะอีกต่อไปแล้ว เรื่องราวทั้งหมดมันทำให้คนที่กำหมัดแน่นอย่างหมอมาโกโตะถึงกับเจ็บคืนนั้นมาซุโยะขอเดินออกไปข้างนอกซึ่งหมอมาโกโตะก็ถึงเวรพอดีเขาจะต้องทิ้งอิโตมิวัยสี่ขวบ นั่งเล่นในห้องคนเดียวจนทำให้ตกเตียงหัวกระแทกพื้นจนอาการโคม่าและนับจากวันนั้น ก็ไม่มีใครได้พบกับมาซุโยะอีกเลย ผมผมผิดไปแล้วจริงๆ นี่คือคำพูดออกมาเพียงเบาๆของหมอมาโกโตะถ้าไม่ใช่เพราะเขา ที่เผลอไปมีอะไรกับทาดากะ มาซุโยะก็คงไม่ถูกทำร้ายและอิโตมิคุงก็ไม่อยู่ในสภาพนี้ เออคุณหมอครับคุณหมอ คุณหมอ อยู่ๆหมอมาโกโตะก็พรวดออกไปและดิ่งไปยังพยาบาลทั้งสองที่นั่งสนทนากันอยู่ คุณหมอมาโกโตะ คุณหมอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเสียงเอ่ยอย่างตกใจของทั้งสองต่างทำหน้าเลิ่กลั่ก หัวหน้าพยาบาลไม่รีรอเธอรีบวิ่งออกไปทางด้านหลังทันทีด้วยความกลัวและรู้ว่าถูกจับได้ อย่าหนีนะครับเสียงของคุมิยะเอ่ยและวิ่งตามแต่ก็ถูกโอกาวะและคินตาดักเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ทางด้านในห้องตอนนี้หมอมาโกโตะดวงตาแดงก่ำพร้อมสันกรามที่นูนขึ้นมากด้วยความโกรธและเรื่องราวทั้งหมดเกิดจากเขาที่กระทำกับผู้หญิงคนนี้ทั้งๆที่เขาเองก็คิดว่าคุยกับเธอรู้เรื่องแล้ว ทำไม ทำไมทำกับผมได้แบบนี้หมอมาโกโตะเอ่ยขึ้น คะคุณหมอคะคือฉัน ทาดากะเองแม้จะเลือดเย็นกับการที่เธอสามารถฆ่าคนได้แต่กับหมอมาโกโตะเธอรักเขามาก เธอยอมทุกอย่างหลังจากที่หมอมาซุโยะเสียชีวิต เธอเองก็คิดว่าตัวเองจะได้อยู่ข้างหมอมาโกโตะเธอช่วยดูแลอิโตมิไม่เคยขาดตกบกพร่องเพื่อให้หมอเห็นใจแต่ทว่าหมอมาโกโตะเองก็รู้สึกผิดที่เคยนอกใจกับมาซุโยะซึ่งไปมีอะไรกับทาดากะที่เป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อน ตัดใจจากหมอเถอะนะฮาตากะจัง หมอรักมาซุโยะ และหมอเองก็มีอิโตมิคุงน้อยแล้ว หมอคงรักใครไม่ได้อีกแล้ว นี่คือประโยคที่เขาทั้งคู่เคยเปิดใจให้กัน และคิดว่าฮาตากะคงไม่คิดอะไรแล้ว เพราะหลังจากวันนั้นก็ต่างคนต่างทำงานไป เรื่องที่คุยกับหัวหน้าพยาบาลเมื่อสักครู่ ผมได้บันทึกเสียงเรียบร้อยแล้ว และใช้เป็นหลักฐานในการปิดคดีนี้ และคดีของพยาบาลมาซุโยะด้วย สารวัตรริวจิเอ่ยขึ้น มาซุโยะยังไม่ตายเหรอคะ หญิงสาวเอ่ยออกมาอย่างตกใจ ก็เธอผลักมาซุโยะตกบันไดกับมือนี่ เธอตายแล้ว ตายเพราะคุณผลักเธอตกบันไดทั้งๆที่ผมเองก็คิดว่าเธอตกลงไปเอง เมื่อผมกลับมาเจอ ผมผิดเองที่ทิ้งลูกเมียไว้โดยไม่รู้เลยว่ามันคือจุดเปลี่ยนของครอบครัวของผม หมอมาโกโตะเอ่ยด้วยแววตาแสนแค้นและเสียใจในเวลาเดียวกัน แต่หมอกับฉันรักกันมาก่อนไม่ใช่เหรอคะ มาซุโยะมาทีหลังทำไมหมอเลือกมาซุโยะ <laughs> สองมือเรียวปิดหน้าเพราะน้ำตาที่ไหลออกมาอย่างเจ็บปวดของพยาบาลทาดากะ ความรักมันช่างน่ากลัวเพียงนี้เลยเหรอ สารวัตรริวจิเอ่ยขึ้นเมื่อมองเหตุการณ์ข้างหน้า เปล่าหรอกครับ ความรักไม่ได้น่ากลัว ความต้องการ ตัณหาและราคะในตัวเรามากกว่าที่น่ากลัว นักสืบอลันมองไปยังหมอมาโกโตะที่ยืนเผชิญหน้ากับพยาบาลทาดากะ ตอนนี้มีวิญญาณของมาซุโยะยืนอยู่ตรงกลาง เธอมีสีหน้าที่ไม่มีความแค้นอะไร ยิ่งทำให้นักสืบอลันไม่เข้าใจ หรือว่าเธอรู้สึกผิดกับพยาบาลทาดากะที่รักกับหมอมาโกโตะมาก่อน นี่แหละนะ ความรู้สึกของใจคน ไม่ใช่แค่รักแต่อยากครอบครอง เวลาไม่นานนักเสียงรถตำรวจและรถพยาบาลก็มาถึง เรื่องราวทั้งหมดมันคือจุดเชื่อมโยงก็จนน่าปวดหัว และก็ไม่คิดว่าจะเกี่ยวกันได้ขนาดนี้ คดีการตายปริศนาห้อง สี่สี่หนึ่งศูนย์ ของคุณโยชิดะ โรมได้ถูกส่งสำนวนของคดีในครั้งนี้ และกำลังปิดคดีฆาตกรมีสองคน คือหัวหน้าพยาบาลอายากะบายาชิ วัย สามสิบหก ปี เธอทำไปเพราะครั้งหนึ่ง เธอมั่นใจว่าสามีเธอจะได้เปลี่ยนไต แต่ทว่าเงินของคุณโยชิดะหนากว่าสามี เธอปล่อยให้สามีตายอย่างช้าๆ ด้วยอาการไตวาย ส่วนไตของสามีเธอถูกซื้อไปโดยคุณโยชิดะนั่นเอง คืนที่เกิดเหตุ เธอรู้ว่าสารวัตรริวจิต้องการจะออกจากห้อง เธอต้องการพยานที่ยืนยันเวลาและสถานที่ให้กับเธอได้ สารวัตรริวจิจะเป็นเครื่องมือในครั้งนี้ และพยาบาลทาดากะยานาอิ วัย ยี่สิบห้า ปี เธอเป็นพยาบาลสาวสวย เธอมีเพื่อนพยาบาลชื่อมาสุโยะ ทั้งสองคนสนิทกันมาก แต่กลับต้องมาหักหลังกัน เพียงเพราะคุณหมอมาโกโตะ หมอมาโกโตะไม่ได้แจ้งความเรื่องลักพาตัวอิโตมิคุง เพราะแค่นี้เขาก็ทำร้ายฮาดากะมากพอแล้ว ความลับบางอย่างที่บางครั้งก็ไม่ควรจะมีใครรู้ให้ได้มันตายไปกับอดีตจะดีกว่า ผมสงสัยเสียงกระทุ้งที่ดังขึ้นในคืนเกิดเหตุจังครับ ว่าเสียงนั้นมันมาได้ยังไง และข้อความประโยคป้ายชั้นสามที่ไม่เคยตรงกันสักครั้ง สารวัตรริวจิเอ่ยขึ้น ผมคิดว่าเป็นอิโตมิคุงนะครับ อิโตมิคุงเหรอ อาการโคม่าอย่างนั้นเนี่ยนะครับ สารวัตรลืมไปเลยหรือเปล่าครับ ว่าไม่ใช่แค่วิญญาณที่เราสัมผัสได้ จิตของคนที่ถึงเส้นตาย เราเองก็สัมผัสได้นี่ครับ ผมว่าอิโตมิคุงคงอยากจะบอกเรา เพราะไปอย่างนั้นคืนนั้นเราคงไม่รู้ว่าเกิดเหตุฆาตกรรมหรอก เพราะคุณพยาบาลทานากะเห็นผมวิ่งออกมา เธอจึงสร้างเรื่องของคุณมาซุโยะขึ้นมา นักสืบอลันเอ่ยขึ้น สารวัตรริวจิพยักหน้าอย่างเข้าใจ สำหรับประโยคป้ายที่ติดอยู่ ผมสงสัยว่ามันจะมีการเปลี่ยนประโยคข้อความทุกครั้ง ตอนที่ผมเข้าใจแล้วว่าน่าจะเพราะหมอมาโกโตะเข้าออกตลอดเวลา ทำให้ป้ายเสียหาย เขาจะเปลี่ยนทุกครั้งที่ชำรุด อ๋อ อย่างนี้นี่เอง นักสืบอลันมองไปยังสารวัตรริวจิที่นำพยักหน้าอย่างเข้าใจ และผมเองก็เห็นใครบางคนด้วยนะครับ สารวัตร นักสืบอลันเอ่ยทิ้งท้าย เขาไม่อยากจะพูดอะไรมากกว่านี้ อยากให้สารวัตรริวจิเป็นคนบอกเขาเอง ห้อง ไอ ซี ยู คนไข้อาการโคม่าอย่างอิโตมิคุง ตอนนี้ถูกหมอเคจิเป็นเจ้าของไข้ด้วยการกระทบกระเทือนของสมอง ทำให้อิโตมิคุงกลายเป็นเจ้าชายนิทราไป ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันจะรักษาหลานฉันอย่างดี หมอเคจิเป็นหมอด้านเส้นประสาทและสมอง เขาเอ่ยพร้อมกับตบเข้าไปที่ไหล่ของหมอมาโกโตะเบาๆ แต่ก็รู้สึกโมโหที่เรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงไม่กล้าบอกเขานะ นายนี่นะ ฉันไม่รู้จะด่านายคำไหนดี นายปล่อยหลานฉันให้เกิดมาได้ตั้งสี่ปี แต่ก็ไม่บอกฉันเลย แถมยังกล้าที่จะปิดเรื่องหลานฉันโคม่าอีก ฉันอยากจะชกปากนายให้แตกเป็นเสี่ยงๆไปเลยเฮ้ย หมอเคจิเอ่ย และยกหมัดขึ้นมาหมายจะชกเข้าที่ปากของหมอมากโตะ แต่ก็ไม่ทำจริงหรอก เพราะยังไงเขาก็ไม่ได้โกรธจริงอะไรขนาดนั้น <laughs> ฉันขอโทษก็แล้วกัน ต่อไปเนี่ย ฉันจะไม่ปิดบังอะไรนายอีกแล้ว โอเคไหม หมอมาโกโตะเอ่ยด้วยรอยยิ้ม งั้นนายก็บอกฉันมาสิ ว่าทำไมนายถึงเก็บศพของคุณมาชิโยะเอาไว้ ทั้งๆที่เธอตายไปแล้วนี่ หมอเคจิเอ่ยขึ้นถามเหตุผล เพราะฉันมีความหวัง จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio